สวัสดีครับ น้องเติ้ลนะครับ น้องเติ้ล ยู เค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็คือจานปั่นทองเหลือง จริงๆแล้วจานปั่นทองเหลืองมีหน้าที่ทำอะไรครับ
มีหน้าที่เคลียร์เคลียร์คราบกาวหรือ เอ่อรอยไม้ที่ที่ไม่ไม่เสมอกันนะครับ
อืม
เราเพื่อจะเคลียร์เคลียร์หน้าหน้าทองเหลืองเพื่อให้เสมอเพื่อที่จะพร้อมติดหัวคิวครับ
ก็คือตัวหน้าทองเหลืองก็คือตัวนี้นะครับ
ครับผมอย่างอย่างตอนอันนี้ยกตัวอย่าง ทองเหลืองที่ที่ยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ จะมีคราบกาวเก่าแล้วก็ คราบไม้ รอยร่องไม้เก่าๆมันจะไม่สม่ำเสมอ ถ้าติดหัวคิวไปมีโอกาสหลุดได้ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็มักจะใช้ ก็มีคนที่ใช้จานปั่นลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับผม
ตัวผมเองผมก็เคยใช้แต่ปรากฏว่า ซื้อมาใช้แล้วอาจจะใช้ไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้ คือปั่นแล้ว หน้ามันไม่เสมออ่ะมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยมันเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะอะไรเอ่ย
ก็เป็นเพราะที่ ที่อย่างอย่างที่ทั่วไปนะครับที่มีจะไม่มีสปริงตัวนี้ไว้คอยดันคิว
อืม
สปริงตัวนี้ ซึ่งเป็นการพัฒนาทางทาง ยู เค เองพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะดันคิว ให้อยู่ให้ให้ให้สัมผัสกับหน้ากระดาษทราย ให้มากที่สุดครับ
อันนี้คือเป็นตัวที่เฮียอาปากน้ำนะฮะก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง ยู เค Snooker Shop นะครับเป็นคนคนคิดดัดแปลงผลิตขึ้นมาเองเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
คือกลายเป็นว่าพัฒนาแก้ปัญหาเรื่องจานปั่นที่แบบหน้าสัมผัสมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่านิ่ง
นิ่งขึ้นครับ
ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยใช่ไหม
ใช้งานได้ดีครับใช้งานได้จริง
ก็คือ
รอ
ราคาเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
แปดร้อยห้าสิบบาทครับ
โอเค ปกติถ้าโดยทั่วไปคนก็จะใช้อะไรอ่ะ
เขาก็จะใช้กระดาษทรายแล้วก็
บางทีก็เอาไปที่นิ้วเท้าล็อกไว้
ไปอ่าใช่ครับไปหนีบกับที่นิ้วเท้าล็อกไว้แล้วเราก็หมุนด้ามคิว
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
ซึ่ง ใช่ครับเพราะว่าจะทำให้หน้าไม่เสมอกัน
อ่า อ่ะงั้นน้องเติ้ลลองสาธิตวิธีการใช้งานจานปั่น
เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าร่องนะครับ มันจะมีร่องคิวแล้วตรงนี้เป็นหนังเพื่อรองไม่ให้ไม่ให้คิวเกิดคิวเป็นรอยครับเวลาล็อก
อ่า อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวคิวมันเป็นรอยนะ
ใช่ครับคิวเป็นรอย เราก็ไข ไขล็อกคิว
อืม
ดันให้พอประมาณก่อนให้มันนิ่งแล้วเราก็ดันเห็นไหมครับสปริงจะช่วยล้างล้างไม้คิวไว้
อ่า
เพื่อให้กดไม้คิวแล้วเราก็ล็อก เรากดลงมาแล้วเราก็ล็อก เพื่อที่ให้ให้หน้าทองเหลืองสัมผัสกับกระดาษทรายได้มากที่สุด
ครับ
แล้วทีนี้เราก็จับประคองแล้วเราก็หมุน
อ๋อ
หมุนสามถึงห้าทีก็ได้ครับ แล้วหมุนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาออกมา หัวคิวก็จะได้ความสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียน พร้อมที่จะติดหัวคิวต่อไปครับ
ก็คือต้องให้ให้จานปั่นมันนิ่ง
ใช่ครับก็ ที่สำคัญเลยก็คือสปริงตัวนี้ครับที่คอยประคองคิวแล้วก็ล็อกคิวให้หน้าหน้าทองเหลืองสัมผัสกับ
แล้ว
กระดาษทรายได้มากที่สุดครับ
อืม ก็สำหรับคนที่
คนที่ประกอบอาชีพทำหัวหรือเปิดโต๊ะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับเพราะว่าใช้แล้วคุ้มค่า แล้วใช้ได้ตลอดครับอายุการใช้งานก็ ยาวนานครับเพราะนี่ใช้ หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายๆครับก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะประกอบด้วย ตัวจานปั่น นะครับแล้วก็เราก็จะแถม กระดาษทรายตัดกลมไปให้สองแผ่น
อ่า คนละเบอร์ใช่ไหมฮะ
เบอร์เดียวกันครับ
อ๋อ
เป็นเบอร์ร้อย
อืมอืม
ครับผมแล้วถ้าสมมุติว่ากระดาษทรายไอ้ฝาหัวคิวเราอ่ะ ในในในรอบรอบที่เราปั่นเนี่ย
อ๋อ
เออกระดาษทรายสึก เราสามารถย้ายรูได้ครับก็คือโดยการไขตัวนี้
คือมันมีสองรู
ใช่ครับมีมีสองรูแล้วก็ขยับแกน
แล้วก็ย้ายตำแหน่ง
ย้ายตำแหน่งแกน
เพื่อให้มาปั่นในจุด
เพื่อได้เป็น รอบนอกครับ
รอบนอกของกระดาษ
เพื่อใช้กระดาษทรายในรอบนอก เพื่อที่ เราจะใช้ประหยัดกระดาษทรายได้มากขึ้น ก็คือในกระดาษทรายแผ่นหนึ่งอ่ะเราสามารถใช้ได้ถึงสอง ใช้ได้ถึงสองครั้ง
ก็ตัวเนี้ยแก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีเรื่อง
เราก็จะใช้เป็นรอบนอกแทน
อ่า
ใช่ในการหมุน
มันก็ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกวงหนึ่ง
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกวงหนึ่งก็คือใช้ได้สองวงเราก็จะเสียกระดาษทรายถึงสองหน้า
อืม
มันจะเป็นการประหยัดกระดาษทรายไปด้วยครับไม่ต้องเปลี่ยน บ่อย
อืมแต่ว่านานอะกว่าจะเอา
นานครับ เพราะว่าอย่างบางทีทำห้าสิบถึงหกสิบอัน
อ่า
สบายครับ
สำหรับคนที่ต้องการความเนี้ยบนะ
ครับผม
ไม่ต้องไปเสี่ยงนะบางคนใช้นิ้วเท้าล็อกหรืออะไรเงี้ยปั่นบนโต๊ะมันจะฉลับไปฉลับมา
ครับผม
อันนี้คือหลายคนเคยใช้ แต่รุ่นนี้คือทาง ยู เค พัฒนาแล้ว
พัฒนาขึ้นมานะครับก็คือการเพิ่มสปริง
ได้ข่าวว่าก็ขายดี
ขายดีครับพวกที่ประกอบอาชีพติดหัวคิว แล้วก็ประกอบอาชีพทำโต๊ะก็ซื้อตัวนี้ไปเพื่อที่จะไปทำคิวที่ลูกลูกโต๊ะให้ลูกค้าที่โต๊ะครับ
อืม
ก็คุ้มค่าครับ
นะเรื่องเล็กๆบางทีก็ไม่ควรมองข้ามนะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเติ้ลนะมาแนะนำสินค้าของ
ครับผม
ยู เค
ขอบคุณครับ